สวัสดีค่ะทุกคน คลิปวิดีโอนี้นะคะ มดอาจะอัดเอาไว้นะ มา เล่าให้เพื่อนๆฟัง เพราะว่า น่าจะถูกเผยแพร่ในช่วงที่เป็นช่วงปีใหม่เนาะ เผื่อใครมาย้อนดูนะคะ อันเนี้ย เอ่อ ได้รับคำถามมา ระหว่างเรื่องเกี่ยวกับ มดพูดไปเยอะมากเลยเกี่ยวกับว่าทำขนมยังไงเนี่ยไม่ให้เราไม่อยากใส่สารกันเสียนะคะ แต่บางคนเนี่ยมันจำเป็นที่ต้องใส่จริงๆ ก็เลยจะมาบอกให้ระวังเอาไว้ค่ะ แต่ในวันนี้หัวข้อที่จะมาพูดก็คือ จะทำยังไงโดยที่เราใส่สารกันเสียหรือสารกันบูดลงไปในขนมแล้วนะคะ ไม่เป็นอันตรายกับผู้บริโภคหรือให้ถูกต้องตามกฎหมายของอย.นั่นเองค่ะ เดี๋ยวขอมดเช็คเสียงนิดนึงเนาะ เพราะว่า เอ่อ ไม่รู้ว่าติดดีหรือเปล่า เดี๋ยวขอมดเช็คเสียงนิดนึงเนาะ เพราะว่า เอ่อ ไม่รู้ว่า โอเคค่ะ <laughs> ก็ถ้าเกิดใครที่เข้ามาย้อนดูคลิปนี้นะคะ ก็อย่างที่มดบอกไปนะ วิธีการใส่สารกันเสียต่างๆเนี่ย ให้ถูกต้องตามกฎหมายของผู้บริโภค อันจริงๆอันนี้คลิปนี้ ทำออกมานะคะ สำหรับคนที่จำเป็นที่จะต้องอยากจะใส่จริงๆ แต่ว่าส่วนมากเนี่ยทำไมเวลาเราไป เจอ ที่อย.สุ่มตรวจแล้วอะ ทำไมเขาถึงเจอเรื่องนี้ขึ้นมานะ ว่าทำไมเจ้านี้ยังใส่สารกันเสียเกินอยู่นะคะ ส่วนมากเนี่ยมดบอกก่อนเลยว่าสารกันเสียที่อย.ตรวจพบตรวจเจอแล้วก็เป็นอันตรายกับผู้บริโภคเนี่ยก็คือตัวสารกันบูดนั่นเองนะคะ สารกันบูดเนี่ยมีอันตรายกับผู้บริโภคมากมากกว่าสารกันราเนาะ กันราเนี่ยก็จะถูกแยกออกเป็นทั้งเค้กแล้วก็ขนมปังด้วยนะคะ เวลาเพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องเลือกใช้หรือหยิบใช้เนี่ยก็เลือกให้ถูกประเภท ไม่ใช่เอากันราของขนมเค้กไปใส่ในขนมปัง ขนมปังมาใส่ในเค้ก ปนกันไปหมดนะคะ เพราะว่าเชื้อโรคที่เกิดขึ้นในแต่ละตัวของ ขนมเนี่ยมันแตกต่างกัน เขาเลยจะต้องทำตัว สารเพื่อป้องกันพวกนี้ เอ่อ ออกมาคนละแบบนั่นเองนะ แต่วันนี้ที่จะมาพูดนะคะ จะเป็นในเรื่องของกลุ่มสารกันบูดเนาะ กันบูดเนี่ยจะถูกใช้นะคะ เดี๋ยว จะแนะนำก่อนว่าเจ้ากันบูดเนี่ยเขาใช้กันในไหนบ้างนะคะ แล้วอะไรที่เขาจะต้องใส่กันบูดเนาะ กันบูดเนี่ยนะคะ ส่วนมากเนี่ยก็จะอยู่ในไส้ประเภทไส้ขนมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น มดยกตัวอย่างก็คือไส้ทุกชนิดเลยที่เพื่อนๆเห็นได้ไส้สังขยา ไส้มะพร้าว อะไรที่เป็นในตระกูลไส้ทั้งหมดนะคะ ที่พูดมาเนี่ย ไส้มะพร้าว ไส้สังขยา ไส้ฟักทอง ไส้หมูแดง ไส้เผือก ไส้มันม่วง ไส้อะไรที่เป็นตระกูลขึ้นชื่อไส้นะคะ อันเนี้ยเขาจะใช้ใช้สารกันบูด ส่วน สารกันบูดที่จะใส่ลงไปในตัวอื่นได้อีกก็อย่างเช่นผลิตภัณฑ์พวกซอสนะคะ ซอสต่างๆ ก็ไม่ว่าจะเป็นอะไรอะเครปเค้กในนั้นจะมีซอสนะคะ ก็คือใส่ลงไปได้เหมือนกัน หรือว่าอะไรต่างๆที่มีลักษณะเป็นของเหลวเนาะ แล้วก็มีการเอาไปกวนอะไรเงี้ย ส่วนมากอ่ะไส้เอแคลร์เนาะ ไส้เอแคลร์เนี่ยก็คือมันเสียง่ายอยู่แล้วอ่ะใครใช้ก็รู้ แต่ทีเนี้ยวันนี้จะไม่ได้ เอ่อ จะมาบอกว่าทำไมจะต้องระวังนะคะ แล้วก็วิธีการตวงของสารกันบูดเนี่ย หรือวิธีการใช้เบื้องต้นเนี่ยเขาใช้กันยังไง คือใช้จริงๆเลยอะ คือแบบว่าเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้แล้ว แต่บางคนเนี่ยกลัวไม่รู้จะใช้ยังไง ก็มันจะมีวิธีการคำนวณอยู่นะคะ ถ้างั้นมาขอพูดถึงสารตัวแรกก่อนเลยนะคะ เป็นสารกันบูดในกลุ่มนะคะ ขออนุญาตอ่านชื่อเนาะ ชื่อโซเดียมเบนโซเอตนะคะ โซเดียมเบนโซเอต มันจะมีอยู่สองกลุ่มก็คือกลุ่มโซเดียมเบนโซเอตกับตัวโพแทสเซียมซอเบต อ่า เดี๋ยวไปอธิบายอีกทีนึงว่ามันใช้ต่างกันไง เวลาเราไปซื้อประเภทสารกันบูดเนี่ย เออเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรชื่อทางเคมีของเขาอะแยกออกมา แต่จริงๆแล้วอะเราสามารถอ่านที่ข้างฉลากได้เลยนะคะว่ามันเราอยู่ในกลุ่มไหนอะมดพูดอย่างนี้ละกัน จริงๆไม่ได้อยากจะบอกให้เพื่อนๆจดจำมันว่ามันคืออะไรกันแน่ แต่แค่จะมาบอกว่าตอนที่เราไปซื้ออะให้เราใส่เนี่ย ส่วนมากคือคนที่เวลาไปซื้อมาพูดอย่างนี้ว่าคนที่ไปซื้อเนี่ยคือก็คือไม่รู้ก็แค่บอกว่าเอออยากได้สารกันบูดเพื่อที่จะไปใช้กับขนมประเภทประเภทหนึ่งใช่ไหม แต่ทีเนี้ยหลักๆที่ไปใส่กันผิดหรือไปใช้กันผิดเนี่ยก็คือว่าไปตวงผิดนะคะ ไปตวงผิดประเภทอย่างมดพูดถึงเมื่อกี้ก็คือตัวโซเดียมเบนโซเอตใช่ไหมโซเดียมเบนโซเอตเอตเนี่ยนะคะเขาอาจจะใส่ลงไปในผลิตภัณฑ์ที่เป็นไส้ขนมต่างๆเนี่ยนะคะได้แค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักรวม ซึ่งมันน้อยมากๆ น้อยมากๆจริงๆ สมมติเวลาคำนวณทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะ ไม่ว่าเพื่อนจะไปเพื่อนๆจะไปคำนวณการราการบูดอะไรก็แล้วแต่นะคะ วิธีการคำนวณเหมือนกันคือเอาน้ำหนักรวมของสิ่งที่เราจะใส่ลงไปมายกตัวอย่างวันนี้มดกวนไส้มะพร้าวแล้วกันเป็นไส้มะพร้าวอ่อนนะ เพื่อจะนำไปใส่ในขนมปัง มดก็เอาไส้น้ำหนักรวมของไส้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเนื้อมะพร้าวน้ำมะพร้าวน้ำตาลทรายแป้งกวนไส้นะคะ น้ำกะทิอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสินค้าเอ่อที่เป็นน้ำหนักรวมของขนมตัวนี้ที่เราจะต้องกวนเป็นไส้ขนมตัวนี้ที่เราต้องกวนใช่ป่ะรวมกันหมดเลยบวกบวกบวกเสร็จนะคะก็ไปคูณนะคะด้วย ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอ่าใช่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ในกรณีที่มดใส่โซเดียมเบนโซเอตนะคะคูณ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะได้ออกมาเป็นสมมุติว่าน้ำหนักรวมของมดเนี่ยก็คือ หนึ่งพัน กรัม หนึ่งพัน กรัม ใส่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักรวมเนี่ยมันก็คือได้แค่ ศูนย์จุดห้า กรัม ไม่ถึงหนึ่งกรัมเลยไม่ถึงหนึ่งกรัมนี่คือน้อยมากๆน้อยมาก น้อยมากๆเลยนะคะ อืม จะอธิบายไงดี เวลาเราซื้อตราชั่งมาใช่ป่ะ แล้วเขาบอกเป็นกรัมอะ คือไปช้อนตวงอะไรมันก็ไม่มี เพราะมันต้องละเอียดมากๆเลย ทีเนี้ย ไอ้เครื่องชั่งน้ำหนักประเภทเนี้ย อยากให้เพื่อนๆ ถ้าจำเป็นที่ต้องใช้สารอะไรพวกนี้นะคะ ให้ซื้อตาชั่งชนิดเนี้ยมาไว้สำหรับชั่งสารพวกนี้นะคะ แล้วก็เวลาชั่งเนี่ย มันจะเป็นจุดจุดทศนิยมค่อนข้างละเอียด แล้วเขาก็จะไวต่อ เขาเรียกอะไรคะ แรงอากาศอะ อากาศลมพัดนิดนึงก็ ก็คือมีผลหมด เพราะฉะนั้นเวลาเราชั่งสารพวกนี้นะคะ ให้ชั่งที่มีพื้นที่ปิดมิดชิดปกติอะ ถ้าในสายงานโรงงานเนี่ย หรือว่าอะไรที่เราจำเป็นที่จะใช้ เขาจะหากล่องมาเลย แล้วก็เอาตาชั่งตัวเนี้ยที่ละเอียดมากๆ เข้าไปในกล่องเพื่อไม่ให้โดนลมเลยนะคะ เพื่อไม่ให้แบบอะไรมาไหวติงเลย เพราะว่าถ้าเราใส่สารเกิน เวลาเราไปตรวจหรืออย.สุ่มตรวจ เราก็จะพบว่าสารมันเกิน สมมุติว่าวันนี้เพื่อนๆตวงกวนแค่หนึ่งสูตรใช่ไหม ที่มดบอกคือ หนึ่งพัน แต่วันนึงเราขายดีเราก็เพิ่มสูตร ไอสารสารกันบูดเนี่ย ที่เราตวงผิดตั้งแต่แรกอะ่ะ มันก็เกินไปเรื่อยๆ เกินไปเรื่อยๆ เกินไปเรื่อยๆ มันก็คือทบ ทบ ทบความเกินอะ ทบเท่า เท่า เท่าไปเรื่อยๆ เนี่ยแหละ มันก็คือเหตุผลที่จะทำให้สารกันบูดเนี่ยมันเกินเนาะ หรือว่าเวลาตรวจอย.เนี่ยมาตรวจพบตรวจเจอขนมต่างๆของเจ้านู้นเจ้านี้ที่เราเจอว่าสารเกินสารเกินนี่ก็คือเกิดจากอันนี้นะคะ วิธีทำที่ดีที่สุดก็อย่างที่มดบอกคำนวณหนึ่งคำนวณให้ถูกนะ ข้อสองคือตราชั่งเครื่องชั่งน้ำหนักที่เรานำมาชั่งเนี่ยควรจะอยู่ในสถานที่แบบไม่มีลมเลยนะ แล้วก็ละเอียดมากๆ เรียกว่าเป็น ศูนย์จุดศูนย์ แบบเป็นตัวเอ่อถ้ามดจำไม่ผิดน่าจะเรียกว่าไมแบบเป็นไมโครอ่ะ อ่ะ ก็คือซื้อมาเฉพาะตรงนั้นเสร็จ ตัวเครื่องชั่งน้ำหนักพวกนี้ชั่งเสร็จแล้วนะคะ ก็ควรจะเก็บแยกไม่ควรจะเอาอะไรไปวางมันเลย เพราะว่ามันเซนซิทีฟมากๆใช่ไหม เราก็ควรจะเก็บแยกเขาออกจากตาชั่งปกติ เผื่อใครไม่รู้เอาไปใช้นะ แล้วก็ไม่ควรจะเอาอะไรไปวางเขานานๆเลยนะคะ ต้องการให้เขาเสถียรมากที่สุดเนาะ อืม แล้วก็โอเคเนาะ เคลียร์ในเรื่องของเวลาการชั่งตัวสารต่างๆนะคะ ให้ใช้ตาชั่งละเอียดเท่านั้นนะคะ ตอนนี้จริงๆราคาไม่ได้แพงมาก อยากให้เพื่อนๆเข้าใจว่าถ้าจำเป็นที่ต้องใช้ก็ลงทุนกับตัวเครื่องชั่งน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาอีกสักหนึ่งตัวนะคะ ไว้สำหรับชั่งสารกันราสารกันบูดต่างๆเนาะ ส่วนในตัวอันที่สองที่มดบอกว่าเป็นโพแทสเซียมซอร์เบต โพแทสเซียมซอร์เบตเนี่ยเขาจะใส่ได้มากกว่าเจ้าตัวเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือใส่ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมนะคะ ก็คือใส่ไม่ได้มากกว่าอีกเท่านึง แต่ถ้าเทียบแล้วเนี่ยจากน้ำหนักรวมที่ว่าเมื่อกี้ที่มดบอกก็คือ หนึ่งพัน กรัม มันใส่ได้แค่ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมเนี่ยก็คือมันใส่ได้แค่ หนึ่ง กรัม ซึ่งมันเหมือนเดิมค่ะ น้อยมากๆเลย น้อยมากๆ อยากจะให้เอ่อระวังมากๆนะคะ ในเรื่องของการใส่สารกันเสียต่างๆลงไปในขนม โอเค พอมาถึงขั้นตอนนี้แล้ว หลายคนก็สงสัย แล้วมันใส่ตอนไหนคะ มันใส่ตอนไหนดี ตอนไหนดีที่จะเหมาะสมนะ แล้วใส่ยังไงไม่ให้เป็นอันตรายกับผู้บริโภคด้วย โอ้โห อ่า เทคนิควิธีการใช้ ส่วนมากในสูตรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกันราหรือกันบูดเนี่ย ในส่วนผสมของของของเราอะค่ะ มันจะมีส่วนที่เป็นน้ำอยู่แล้ว ถ้าหรือเป็นของเหลว เช่นนม ครีม หรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็ให้เราอะเอาส่วนผสมตรงนั้นน่ะ ที่เป็นของเหลวอะ มาละลายกับตัวสารกันบูดหรือกันราก่อน อ่า คนให้ละลายเข้ากันเลย เพราะว่าสารพวกนี้มันละลายยาก สมมุติว่าเราเทสารกันบูดลงไปในขนม เรากวนกวนเทลงไปเลย บางทีมันอาจจะไปตกค้างได้นะ อ่ะ ให้เราละลายตรงนี้ให้เสร็จ พอเสร็จแล้ว สมมติมดยกตัวอย่างเมื่อกี้กวนไส้มะพร้าวใช่ไหม พอเรากวนไปสักไส้มะพร้าวของเราได้อุณหภูมิสัก เอ่อ เจ็ดสิบองศาขึ้นไปแล้ว แบบที่มดเคยบอกไปว่า กวนให้ได้ แปดสิบห้า องศาขึ้นไปใช่ไหม อ่ะ สมมุติตอนนี้ได้สักประมาณ เจ็ดสิบ องศาละ เราจะกวนไปให้ถึง แปดสิบห้า เราใส่ตอน เจ็ดสิบ องศานี่คือร้อนแล้วนะคะเพื่อนๆ ควันเนี่ยขึ้นแล้ว ควันขึ้นจากใน เอ่อ เรากวนอะไรก็แล้วแต่ ให้เพื่อนๆลองดูเลย ไม่ว่าจะเป็นไส้อะไรก็แล้วแต่ เมื่อไหร่ที่ควันเริ่มขึ้นเนี่ย คืออุณหภูมิมากกว่า หกสิบ องศาแล้วแน่นอน กวนไปเรื่อยค่ะ ใส่สารกัน กันบูดนะคะ ที่เราละลายน้ำแล้วลงไปในขั้นตอนนี้ หลังจากที่ส่วนผสมเขาเริ่มร้อน ใส่ลงไปแล้วก็คนต่อไปจนอุณหภูมิมันได้ เพราะระยะเวลาในช่วงแกปตรงเนี้ยที่ระหว่างก่อนที่ไส้มันร้อนไปจนถึงเดือดเนี่ย มันจะมีช่วงเวลาที่ทำให้สารกันบูดเนี่ยทำงานได้ดี มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็สามารถไม่มีสิ่งตกค้างอยู่ได้นะคะ อันนี้ถามว่ามดเอาผลมาจากไหนว่า เอ้ยเชฟมดรู้ได้ไง ไม่มีผลต่อการตกค้าง อย่างที่มดเคยเล่าไปเนอะว่าตัวมดเองเคยทำงานอยู่ในส่วนของ อาร์ แอนด์ ดี Research and Development เพราะฉะนั้นทุกอย่างเวลาขนมอ่ะ เขาจะนำไปขายแล้วอะค่ะ เขาจะต้องมีการไปตรวจ อันนี้มันเป็นหน้าที่นะ อ่ะมดบอกก่อนมันเป็นหน้าที่ของผู้ประกอบการนะคะ ที่จะต้อง อ่า เอาสินค้าพวกนี้ไปตรวจ ไม่ว่าจะเป็นตรวจเชื้อ ตรวจสารหาสารตกค้างหรืออะไรต่างๆนะคะ จากขนมที่เราเก็บอายุสินค้าไปแล้วเนี่ย เขาจะเอาไปตรวจ ถามว่ารายละเอียดมันลึกไหม มันลึก เนาะ มันลึก มันลึกซึ้ง แต่ว่ามดแค่จะมาบอกว่า เออ ก็คือเราทำกันวิธีเนี้ย แล้วมันไม่เกิด ไม่เกิดผล effective ในเรื่องของการเจอสารตกค้าง แต่จริงๆ อย่างที่มดบอกตั้งต้นตั้งแต่แรก เราต้องตวงสารกันเสียตรงนี้ให้ถูกต้องด้วยตั้งแต่แรกนะคะ ตวงสารกันเสียให้ถูกต้อง ถ้าคุณเกิน ตวงเกินตั้งแต่แรก ทำยังไงมันก็เกินค่ะ ยังไงคุณจะไปกวนยังไงมันก็เกิน ทีเนี้ยพอเสร็จแล้ว อ่ะ หลังจากเรากวนเสร็จ ไปได้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า องศาแล้วอะพอเราปิดไฟพักเย็นเพื่อจะนำไปใช้งาน ตรงนี้สารกันเสียต่างๆอะมันก็จะยังคงประสิทธิภาพสารกันบูดต่างๆเนี่ยมันก็ได้ทำงานเต็มที่แล้วก็ไม่มีสารตกค้าง ให้เป็นอันตรายกับผู้บริโภคหรือแม้กระทั่งอย.ไปตรวจเจอ ก็มันก็ไม่เจออะคือมันไม่เจอสารตกค้างพูดง่ายๆเวลาอย.ไปตรวจไม่ได้ไปตรวจว่ามีสารกันบูดไหมนะเขาไปตรวจว่ามีสารกันบูดเกินไหมอืมเกินไหมถ้าถามมดว่า ในส่วนของการทำขนมที่เขาทำขายกันเนี่ยใน ทุกๆที่นะคะที่ที่เราซื้อกินกันง่ายๆอย่างเงี้ยตามร้านสะดวกซื้ออย่างเงี้ยมดบอกเลยว่าเขาเขาใส่หมดอยู่แล้วจริงๆไม่ ไม่ได้ไม่ได้มดเท็จนะอันนี้พูดจริงๆคือเขาใส่อยู่แล้วมันจะมีรหัสข้างหลังเดี๋ยววันไหนจะชวนมาอ่านไอ้ รหัสไอ้ข้างหลังเนี่ย รหัสข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกเนาะว่าว่าเขาใส่อะไรแต่จริงๆอ่ะตามกฎหมายพูดง่ายๆทุกคนนะคะทำบนพื้นฐานตามกฎหมายที่อ่าอย.กำหนดนะคะไม่ใช่อยู่ดีๆคือแบบฉันอยากจะใส่ก็ใส่เท่าไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะอย่างที่มดบอกวันนี้มดออกมาทำคลิปเนี่ยมดอยากแค่ให้เพื่อนๆนะคะทุกคนเนี่ย คำนึงให้เยอะๆว่าถ้าเมื่อเราจะตัดสินใจใส่มดเชื่อว่าไม่มีใครอยากใส่ในกรณีที่ทุกคนเป็นโฮมเมดมดบอกเลยการที่ ทุกคนเป็นโฮมเมดแม้กระทั่งตัวมดเองถ้ามดทำขนมเป็นลักษณะโฮมเมดหรือสินค้าของมดสามารถควบคุมปัจจัยเรื่องของอุณหภูมิได้นะคะอย่างเช่น มดต้องขนส่งแช่เย็นเท่านั้นอะไรเงี้ยเออไม่ไม่ไม่ส่งแบบไปรษณีย์แบบไม่แบบอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยไม่เอา มดก็จะไม่ใส่อ่ะมดพูดเลยส่วนตัวของมดเนี่ยมดก็ไม่ใส่แต่ถามว่าถ้ามันจำเป็นอย่างที่บอกทุกคน ว่า เออ การใส่เนี่ยมันเป็นเป็นแค่ส่วนช่วยนะคะในการชะลอการเจริญเติบโตของแบคทีเรียนั่นเองเนาะก็จะทำให้สินค้าของเราเนี่ย ยืดอายุออกไปเพราะอย่างที่มดบอกถ้าสมมติวันนี้เพื่อนๆลองนึกสภาพดูนะวันนี้เราไปซื้อขนมร้านนึงเฮ้ยร้านนี้เขาบอกขายดีมากเลยแต่มาถึงมือเรามันบูดอะ ความรู้สึกที่ไม่ได้กินมันก็แย่อยู่แล้วใช่ป่ะแล้วไหนมันจะบูดอีกเออมันโคตรแย่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วอะถ้าวันนี้เราจำเป็นที่จะต้องซื้อเพื่อจะนำมาใส่เพื่อจะนำมาใช้เนี่ยก็คำนึงตรงนี้เยอะๆค่ะซื้อตาชั่งสำหรับตัวชั่งสารกันเสียกันบูดกันรานะคะแล้วก็วิธีการใส่เนี่ย เอ่อนำมันไปละลายน้ำก่อนก็ ละลายให้ดีที่สุดนะคะให้มันละลายไม่มีแบบดูแล้วไม่มีอะไรติดค้างอยู่เลยเนาะ แล้วก็ค่อยนำไปผ่านความร้อนนะคะถ้าถามหมดว่าแล้วในกรณีที่มันไม่จำเป็นต้องไปผ่านความร้อนล่ะคะเช่น วันนี้หนูทำเค้กอะค่ะแล้วตีวิปแล้ววิปมันเป็นวิปสดจำเป็นที่จะต้องใส่สารกันบูด จะต้องทำยังไงก็ เอาสารกันบูดไปละลายน้ำเปล่าก่อน นิดเดียวเองค่ะ สมมุติสารกันบูดของเพื่อนๆอย่างที่เมื่อกี้มดบอกใช่ไหม มันแค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า กรัม ไม่ถึงหนึ่งกรัม มันน้อยมากแบบปลายเล็บเองอะ ก็ละลายน้ำแค่ประมาณหนึ่งช้อนชาเนี่ยละลายเราก็ดูแล้วก็ ค่อยใส่ลงไปในวิปนะคะ แล้วก็ตีผสมเข้ากันเนี่ยคือเป็นไงพอเราฟังแล้วรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันปลอดภัยแล้วนะ เพราะมันละลายเข้ากันดีหมด ไปทั้งส่วนผสมแล้วนะคะ มันไม่ไปโดนกินโดนตรงไหนแล้วมัน เจอเป็นอันตรายแน่นอน แล้วก็อย่างที่บอกว่าเราสบายใจตรงที่ว่าเราใส่ถูกต้องแน่ๆเนี่ยอันนี้คือข้อสำคัญนั่นเองก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ คิดแล้วก็ระวังเอาตรงนี้เอาไว้มดเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยพอเริ่มอยาก เขาเรียกว่าอะไรเริ่มทำขนมขายแล้วอยากโตอ่ะแต่บริหารเวลาไม่ได้อ่ะตรงนี้มดเชื่อว่าทุกคนติด เออมดเชื่อมากๆเลยเพราะว่ามดอะเคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องสารกันเสียเอาไว้ในในช่อง YouTube ใช่ไหมแล้วมันเป็น อัน จะบอกว่ามันเป็นตอนแรกที่ทำอ่ะตอนแรกที่ทำออกไปอ่ะไม่คิดว่าคือแค่คิดว่าอยากจะอ่าออกมาบอกกล่าวในมุมที่เราอ่ะเคยทำ เคยทำเคยใช้สารพวกนี้แล้ว เออถ้าเราไม่ระวังเนี่ยมันจะเกิดความเสียหายทีนี้มันก็มีคนนะเข้ามาถามใต้คอมเมนต์น่ะนู่นนี่นั่นบางทีก็มี inbox นะคะเข้ามาที่ในเพจของมดเลยว่าแบบ จะต้องใช้ยังไงแบบไม่ให้เป็นอันตรายหรือว่าจะใส่สารตัวไหนดีอะไรอย่างเงี้ยจริงๆตัวเชฟมดเองนะก็ได้ทำตัวเนี้ยคลิปอันเนี้ยเอาไว้ ก็ในช่อง YouTube แต่ถ้าใครอ่ะอยากจะแบบเจาะลึกเลยว่าใช้ยังไง ซีเรียสยังไงมีสารกลุ่มประเภทไหนบ้างจริงๆมันมีรายละเอียดที่ที่เราหาซื้อได้เนี่ยมากมากกว่านั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบในสารในกลุ่มของสารที่ทำให้ขนมเก็บได้นานเป็นในพวกแบบตระกูลขนมคุกกี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีนะมีเอาเข้ามาใช้ซึ่งอันนี้อันเนี้ยถ้าไม่ได้อยู่ในสายงานอุตสาหกรรมเบเกอรี่อ่ะมดเชื่อว่าน้อยคนที่จะรู้เนาะถ้าเกิดแต่ถ้าใครอยากจะแบบ จับกลุ่มตลาดเบเกอรี่แล้วเติบโตจริงๆนะคะมดก็มีคอร์สเรียนแนะนำนะคะเป็นคอร์สปั้นธุรกิจเบเกอรี่จับเงินล้านเนาะถ้าเกิดว่าใครยังสนใจอยู่ตอนนี้ก็ไปลงเรียนได้นะคะตอนนี้คอร์สนี้มดก็ทำราคาไว้ค่อนข้างดีค่ะก็จะเริ่มเรียนด้วยกันวันที่เจ็ดเดือนมกราปีหน้านี้เองเนาะก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะทุกคนเนี่ยสนุกไปกับการทำขนมแล้วก็ วันนี้นะที่เอามาบอกเนี่ยเพราะเห็นหลายคนทักเข้ามาถามนั่นเองนะว่าจะใช้ตัวไหนดีหรือจะใช้ยังไงนะคะไม่ให้เป็นอันตรายเพราะส่วนมากคนส่วนมากก็นึกถึงผู้บริโภคเป็นหลักอันนี้เป็นข้อที่ดีมากๆเลยนะคะที่ทุกคนควรจะนึกถึงผู้บริโภคเป็นหลักนั่นเองนะคะวันนี้เชฟมดไปแล้วก็ถ้ายังไงมีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะอันนี้เป็นคลิปวิดีโอที่มดอัดเอาไว้นะคะก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าค่ะเพื่อนๆวันนี้เชฟมดไปแล้วเชฟมดสอนเบเกอรี่สร้างธุรกิจขนมค่ะบ๊ายบาย